SanMinifarm สวัสดีครับนะ ขึ้นมาจากนาปรังนะครับเนาะ ขึ้นมาทาง เอิ้นว่า กุกวาเตียครับนะบริเวณนี้นะ งานคุณตากาขึ้นมาเป็นกุกวาเตีย ไปไปค่ำแล้วสี่โมงครึ่งแล้วครับนะ แต่ บ่อยากเมื่อครับ อากาศเย็นครับว่าอยากกลับซะเลย ไงเบ้อ ยังอยู่หางนี่เบิ่งนะ อืม นมกำลังไข่เนี่ยครับเนาะ สำหรับ เห็บกะหลายเพราะเห็บครับนะ เป็นแผลเห็บครับ แต่ฉีดยากะ บ่แกนกะเป็นท้องนะครับเนาะ SanMinifarm กะบ่ได้ชำนาญปานใดใจบ่ถึงครับ ใจไม่หาญ ไป สามปีกว่าครับเพิ่งจะท้องครับนะ รุ่นเดียวกันครับ รุ่นเดียวกันครับเจ้ยครับ ปลาแดง นี่ปลาแดงปล่อยไปแล้วครับนะ เจ้ยปล่อยตะลุกครับนะ เขาได้กันหมดแล้วเจ้าของยัง มันจะ ท้องครับ ท้องแรกครับท้องสาว ปะปะ แดงเว้ย ห้าหมูกลับเว้ย เอาครับ เอามื้อนี้เราชมผลไม้ป่าดีกว่าครับ ที่บ้านเอิ้นอิหยังนอน มันบักกล้วยน้อยแล้วครับนี่เขียวๆนี่ สุกเป็นสีเหลืองครับ รสชาติจะหวานหวาน คล้ายๆบักผีพวนนะครับนะ เขาเรียกเอิ้นหยังนะอยู่บ้านเอิ้นผีพวน อ่าอ่าอิหยัง จำบ่ได้ครับ <laughs> ปะปะ ไปเบิ่งกันนะ เออมีหยังบ่ ตรวจเช็คดูดิโอ้โห เพียบเลยครับแผลครับ เล็กหน่อยครับ มันไงป้าป้าเขาไปแล้วนั่น กินเสืออยู่ ย่านหมูครับ คุณบ้านย่านหมู เอื่อยกับบ่มักครับนะ ฮัลโหล ใส่เนี่ยนี่ครับเอา ไม่เต้าไม่เต้า เอาไปหมดแล้ว จอดรถไปใส่ละห้องครับ <laughs> จอดรถไว้ลงมาอะไร ทำอะไรกับบ่ได้ครับนี่ตอนนี้จังหวะนี้ต้อง เอาไหมเอาไหม เร็ว เฮ้ย ถ้าจะกินแต่บ่แม่บ่อยู่เด่นมา ไป ไป บรรยากาศเต็มไปด้วยป่าครับป่าไผ่กับป่ายูคาลิปตัสครับนะ นี่ครับกินใบไผ่อากาศเย็นอยู่ไสก็อยู่ครับนะ นี่ อ่านี่เป็นจังไดเบิ่งกันมีหน่อไม้บ่ครับ มาเลี้ยงงัวคือมาส่องหาหน่อไม้ครับนะ อืด มีแต่หน่อใหญ่นะครับกอนี่นะครับ ดูดีๆสิ พามาหาหน่อไม้ครับเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย จอครับ ดอกเนาะไง มีไหมมีไหม สดสดเลย ขึ้นอยู่ครับนั่น นั่นมีครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ นั่นครับนั่นครับ นอนนึงครับนั่นนั่น สอง พวกได้ตุ่มแก้วอยู่นะครับนะ เห็นมาหาดีๆซองดีๆก็สิมีอยู่ครับเนี่ยมืออื่นนี่ นอนนั่นก็สิงอกขึ้นอยู่ครับนะ ว่ากันไป <laughs> ว่ากันไปนะครับ มีเวียกมีงานครับ ถ่ายคลิปงัวว่าถ่ายครับ ถ่ายหยังหาหาเอาไม้เสือภาษีวายครับนะ นะ ซองไปครับน้ำกันนี่แหละครับนะ เดี๋ยวไปกันนะก่อนนี่ ฟึบ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ ผ่านกล้องก็คงไม่เห็นครับ หอดใส่ละขึ้นไปใส่ ไม่ใหญ่ขามฟากนะครับเนาะ ผมค้ำแล้วเอาขามตัวครับโอ้บไดรัดครับ ตาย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  นี่มีบ่ โอ้โหมีครับพ่อกันทำนี่คุณครับ เอากำแพงวะ เออ แก่แล้ว หูลิงหูลิงแก่แล้วครับลูกแฝบเพิ่น ปลาหลายครับเป็นไม้ที่ ตายยากครับนะ กินใบไม้ก็เอาวะ เป็นไม้ที่ตายยาก เห็ดฟืนดังฟืนอย่างดีครับลูกดี เป็นทานดีบ่ควันครับนะ แล้วก็เอาไปไว้ในหมอดบ่เจาะครับ ไม้บ่ผุ ดักไว้ก่อนครับ โอ้จุดรถจอดได้พุ่นครับพุ่น ไว้เพิ่นเขาไปลึกครับเพราะว่า เวลาเขาจอดแล้วครับ ค่ำแล้วไม่ยังครับ พอกลับได้แล้วค่ำแล้ว อือ โอ้ มายามโอ้ย รองเท้าหล่น บนป่า อืม เราไปเฮละครับมือนี้ อ่ะไป หนาไปทางพุ่นเว้ย ไปไปทางพุ่นเลยขึ้นไปพุ่น เฮ้ย ไปลูก บ่ติ่งครับบ่ถือเสียเดี๋ยวบ่ย่านนะครับ ฮะ เฮ้ย เอาเด้อ พุ่นได้พุ่นนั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 ่นเห็นบ่ อีสับ เข้าไปพุ่นเด้อเฮ้ย บ้านใหญ่แล้วครับนี่ ว่าสิเบิ่งวันที่ก็บ่ได้เบิ่งครับอยู่ราวๆเจ็ดเดือนแล้วครับนี่นมไข่ละเจ็ดเดือนขึ้นครับเนาะ ไปไป ไป ไป ไปเถอะ มันเสืออยู่ ดื้อ ก็บ่ดื้อหรอกครับแต่มึนครับ รุ่นนี้มึนครับนี่ ของ ของแม่อึ่งเผานี่มึนครับ ไปบ่ติงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่แดงไปใส่ครับ แม่แดงไปยกหัวไปเลยครับ ฝ่าวครับไล่ตายยังหน่อย เออ ไปขึ้นถนนให้ได้ก่อนครับเนาะ เพราะว่าค่ำแล้ว ถ้าจะปล่อยกินหญ้าไก่นี่ ไม่ได้กลับแท้ครับ นี่ มันมืดมากละค่ำโลดคือว่าครับ เมืองน้ำครับน้ำฝนตกใส่ ตกหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ครับนะ พายุเขาน้อยๆต้นเมาต้นนี้ว่าท่านเป็นหน่วย มาเมาไปไปไป ขึ้นถนนขึ้นถนน ไปแล้วไหม สายเฮียตัวนี้ไม่แดง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง <laughs> ไปจับได้อยู่ครับ เออ สายมันพลิก สายกระดิ่งพลิก พอดีตรงเป็นปุ่มด้านในนะครับมันจะขั้นครับ เป็นลวดแล้วมันขั้น มันจะ เอาไปถูไปถูมาจะพลิกครับนะสายพลิก สายเพชรนะนะ <laughs> มันสายพริกสายพริก <laughs> บอกกันไปครับมาล่ำมาลอยแท้ไป ไปเร็วไปเร็วเอาแล้วลงไปยัง เห็นเขียวเฮ้ยมันเข้าบ้านเขาบ่คือจังได บ่หนานะครับตกใจหมดโอ้ เอ้ยครับ SanMinifarm ตกใจครับ เอ้ยใจหายใจขวมครับ เอาลงมาเร็ว โอ้ยเห็นก็เขียวตกใจหมดครับนะ มาได้เทียมไม่ยาลาบครับ พักแวนหน่อยครับกำลังขืนครับ ไม่เจอแล้วลงหิวน้ำครับ มาลงไปตกใจหมดครับนะ ผมว่ามันลงเข่าแล้วเอาแล่นยังบ้านี่ หมูไปแล้วไม่เจอเขาไปอย่างน้อเนาะตัวเดียว เขาบอกไปน้ำเสียแล้วสิเลียน้ำหมู เออ ไปพูดละบานสิไปเลี้ยวเขาเถียงอีก แย่แล้วแย่แล้ว เดี๋ยวไปเอารถนะครับห่างไกลซะเหลือเกินครับรถ โอ้อยู่อย่างไกลครับ เอาครับ สายลุยจักหน่อยครับอ่ะ เบิ่งบรรยากาศครับ สภาพแวดล้อมฮะดินทรายครับ มั่วไปไกลแล้วครับ อ่าเบิ่ง ทำเลที่ตั้งครับ เป็นไงครับ อุดมไปด้วยไม้ยูคาลิปตัสครับนะ ก็โอ้ไปหุ่นละ ลูกเมื่อกี้แล้วลงหนีครับนะ เมื่อยครับ เศร้าจักหน่อยดีครับเด้อ ขออภัยในการเศร้า อ่ะ จะไปใส่ครับนี่เมื่อกี้ว่าตาเขียวๆว่าตาเขาเพิ่นว่านเขาเนาะเขาแม่ถวยนะครับนะมีงัวกันนะเป็นคนละบ้านของบันจาน แม่ถวยอยู่บันจานเนาะ อันนี้พื้นที่ของบันเตยครับ อ่าโชคดีครับยางในถนนครับ ไปเลยครับได้กินควายวะครับนะ บอแวครับ ครับนี่รถนี่ก็ ทุนแรงหลายๆครับ ไม่ต้องแบกของครับเอา มันแมนวะเนี่ย เอาแม่เอาแม่ เอาเร็วเข้าไปแล้วนั่น ไป ไปได้บ่ละบ้าน มันถนนทางไปได้บ่ละบ้าน เจ้าของนี่ครับ <laughs> คนเลี้ยงไปได้บ่บ้าน มีแต่ลมเถอะเนาะบัดเนาะ มอเตอร์ไซค์พอได้รุ่นครับนี่ จักรยานเนาะไปจังไดเนาะ อุ้ย เครือเขาครับ บางทีละครับ มันตกไปสองมือ ทางเลนซะแล้ว โชคดีครับมีแต่มอเตอร์ไซค์แล่นอยู่ครับ เออ เออครับ ขอขออภัยในความเออครับเออ ไม่ลาบครับของแท้ครับ ทางออก อ่ะกินไปครับ ให้โอกาสไปกินไปกินไปที่ล่ะ ถึงตีเมื่อวานครับจำได้ดีครับ บุญโฮมเฮา ซาหลาย ได้จัดให้ดอกง่ายๆครับเนาะ บาดนี้ ตื่นครับ หูโตแล้วครับมา เบิ้งกึ่งเผาก็ได้ กินไปเผากินไป ดู เออ ครับนี่ กลซากลสร้างไว้ ปรับพื้นที่ครับเอาเพิ่นเอาไปถมตรงนั้นครับเนาะ ถมตรงเถียงหน้าเมื่อกี้ครับนะของแม่ถวยนี่เป็นบริเวณของแม่ถวยเพิ่นว่าของเพิ่นนี่ยี่สิบสี่ไร่นะครับเนาะ ป่านี่ตอนแรกมันจะปลูกสโหน น้ำท่วมไปมาๆไม่ยลาบยึดครับเนาะนี่ ไม่ยลาบตัวนี้ตัวร้ายครับนี่ ชายเลียนชายฝั่งขึ้นทั้งในหมู่บ้านก็มีครับในคลอง ทางไปเลี้ยงก็มีทางปล่อยไหลทุ่งก็มีครับนะ อ่าแต่ว่าก็ข่าวออกครับนะ แก้ไขได้คือ พยายามอย่าให้เป็นหมากครับนี่อย่าให้เป็นหมากจังซี่ครับนะ ว่าซั่น แม่นสิจูสิเผาได้ก็คือเก่าครับนะ แพ้คือเก่าต้องซับออกครับซับเรื่อยๆ ตัวนี้ นี่ก็เพิ่นจะตายด้วยน้ำครับเนาะ เทศกาลฤดูน้ำหลากมากเพิ่นก็จะท่วมหมดอ่าวนี่แหละครับเนาะ ท่วมหมดเลย อ่าไมยราบก็จะตายไป แต่ ถึงจะตายไปครับนะ เมล็ดเพิ่นครับในเพิ่นนี่ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ครับนะแห้งจูนี่เกิดดีครับ เฮ้ย ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นใต้สะพานนะครับ จะวนรอบ รอบไปทางอ่าลำน้ำเตยครับนะทางนาปรังนะครับทะลุออกด่านฝาย อ่างเก็บน้ำเนาะลำน้ำเตยคงเกษม วนไปวนมาครับนะเป็นวงกลมครับนะ เป็นวงกลมครับนะ บินไปครับ นี่ครับ ไมยราบเฮานี่ยึดครับนี่ทางออกจุดออกแน่นะครับนะ ตัดไปเรื่อยครับนะ ยึดครับนี่ครับหมากยึดเป็นป่าไมยราบครับนะแต่ต้นเล็กงัวควายกินครับ แต่สันแข็งแก่แล้วเอ่อ กินบ่ไหวครับน้ำมันแข็งครับ ตั้งยางกับงัวควายครับนะควายไม่เงียมพอพ่นพอจำปาสังวานน้อยมาเส้นนี้นะครับนะ เลี้ยงทุกวันครับนะSanMinifarmกะมาเนี่ยครับนะ งัวกะ แต่พอวินมาก่อนแต่ว่าช่วงนี้พอวินบ่มาแล้วครับนะงัวบ่หลาย โอ้ยครับ จังได้แล้วครับนี่ ทางขลุขละแท้ครับ ครับ อาจจะให้ดูเกือบถึงทางขึ้นนะครับจะได้คุ้นๆแล้วครับ นะครับท่านใดที่รับชมอยู่ประจำก็จะพอจะรู้นะครับนะเส้นนี้ทะลุขึ้นใต้สะพานครับ ข้างข้างสะพานมูลครับเห็นสะพานไปครับ นั่นแหละครับ ไปนี่ แต่เป็นคลิปตาม คลิปที่มาก็ได้หูอยู่ใต้สะพานก็จะมาจากฐานี้ครับแล้วก็ขึ้นไป ตรง จะไปอีกหน่อยนึงครับนะ เก็บรายละเอียดอีกหน่อยนึง นี่จะหาโมงครับปล่อยให้กินบ่ได้ครับต้องจี้ครับให้เพิ่นย่างไป เพราะว่า คำ มืดมากนี่ กลับบ่เป็นครับ เจอสองเขตครับสองปีซ้อนครับเนาะ ขั้นเขียวเลยปล่อยเพิ่นกินมาลำบากเจ้าของครับเรียนเจ้าปลาเลยครับเนาะเขาน้ำก็ไล่อยู่ลงเขาน้ำเพิ่นครับนะ อันนี้ครับ บริเวณด้านขวานี่ครับขวาตามหน้าจอด้านนี้นะครับนะ ก็จะไป จะไปใต้สะพานครับเนาะ ใต้สะพานมูลครับเนี่ยเดี๋ยวไปนี่ เข้าไปนี่ ไปตรงโนนใต้สะพานเนินโนนเนินใต้สะพาน ขึ้นไปนี่ก็จะขางสะพานนะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้เฮา จัดกันยาวๆครับนะ เพิ่มเติมเส้นทางนี่ ท่านใดที่เขามารับชมจะได้ฮู้นะ ว่าทางนี้ เส้นนี้ไปไสเนี่ยจะได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะว่า ท้องถิ่น ทางทุ่งกุลาเฮา ทางตำบลทุ่งกุลาบ้านเตยนี่เนาะบ้านเตยตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ อุดมสมบูรณ์ครับเนาะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวยังไม่ถอกครับนะ ไปไปเร็ว ไป ไปลูก เอา มาอีกแล้ว เอาบริเวณนี้เป็นน้ำมูลครับเอา ว่าจะจบนะให้มันแล้วทัวร์ซะ เอาให้มันเต็มคลิปซะมา เฮ้ย อ่ะเหยียดเวลาจังนิดนึงครับเนี่ย นี่ เอฟ ซี ได้เบิ่งจูใจไปเลยครับเนาะ หัวของเดียวนี่แหละอ่ะ นี่ครับ ว่าสิไปพอดีไม่เห็นน้ำแห้งครับเนาะมาถ่ายเก็บไว้น้ำไว้จะให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำท่านใดที่เขามาเบิ่งน้ำบรรยากาศ น้ำมูลระบายครับนะจากเอ่อเขื่อนราศี ระบายออกครับโอ้บ่ได้เบิ่งตรงนี้ครับเลยปองครับ นี่ครับ ตรงเมื่อกี้นี่มีท่อน้ำไหลครับนี่เอามีช่องให้เบิ่งอยู่ครับ ปิดนะช่องนี้เอาไปควายลง นี่ครับโอ้ยตัดช่องครับ หากีฬานมันเหรอครับ อ๋อจะได้ตืมอยู่ครับนี่เอา แม่นมาบ่นี่แล่นน้ำรถขายงัวแล้วครับเอาเจย เจย เอาแล้วเอาแล้ว เจยเอาเจยเป็นไงเห็นสั้นเจย มันรถขายงัวเด้ เอาสิแล่นน้ำเป็นหยัง พาหมูแล่นครับเอา เว้ยมัน เดี๋ยวขึ้นรถปะนั่นบ่ ทางเรียกสร้างงานยังเรียนรถขายงัว ครับนะ เก็บภาพขึ้นไปงง พักก่อนครับ นี่ครับ เก็บบรรยากาศใต้สะพานนะ เอฟ ซี บางท่านกัน นี่ครับ น้ำรถยางแห้งครับนะ น้ำมูลครับเนี่ย ไว้ละสีเป่งน้ำนะรถ อย่างเร็วเลย เออเข็นรถขึ้นเนินไม่ใช่เข็นโคกขึ้นเนินเข็นรถขึ้นเนิน ไปลำน้ำมูลครับนะ ยักเรียกแม่น้ำยักเรียกลำน้ำครับนะ อ่ะ พวกใส่ปลาใส่หม้องกะ ชาวบ้านเป็นกะ ได้กินได้ขายครับช่วงนี้ น้ำลดแห้งครับนะ แรกนี่บ่เนี่ยSanMinifarmอาจจะเอาแหมา วานน้ำดำคือกันก็ได้ครับนะ อ่า นี่ หาน้องชายมาหาเพิ่นมา เออ นี่ครับ สู่เส้นทางกลับคอกเรียบร้อยครับนะ ไปอีกเส้นหนึ่งไม่อีกเส้นหนึ่งครับเป็นวงกลมครับนะ เราเมื่อนี้เฮา อ่ะพอกันสำนิสักก่อนครับนะมา ลำรวยกันสุผู้สุคนทุกท่านการครับนะสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับ อ่าSanMinifarm ผมกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับผม